เดี๋ยวจะพา พวกเราไปเก็บเมล็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะครับ พอดี มีคนเขาบอกว่า บริเวณ ป่าข้างบนเชิงชายเขามันมีต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นค่อนข้างใหญ่อยู่ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วง เมล็ดกำลังร่วงแล้วว่างั้นไปดูกันนะครับวันนี้จะพาไปดูกัน ด้านซ้าย เป็นเขาค่อนข้าง ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติอยู่นะครับ เส้นทางก็ ออกจากแดงๆหน่อยอันนี้หน้าฝนนะถ้าเป็นหน้า หน้าแล้งก็คงจะฝนเยอะ ขับขี่ก็ต้องระวังนะครับขับขี่ก็ต้องระวัง นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเส้นนี้นะครับ เรามา หาอะไรรับประทานกัน อันนี้มันต้นมะม่วงหิมพานต์ แต่ว่า ช่วงนี้มันกำลังร่วงนะครับสุกพอสมควรแล้ว อ่านี่ คนเก็บมะม่วงอยู่ตรงนี้ครับเวลามันสุกแล้วมันก็ จะหล่นลงมานะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้หนึ่งลูกนะครับ สองครับสอง เยอะครับร่วงตามนี้แหละครับ จะเก็บไปแล้วก็ จะไปบอกวิธีการว่า เราจะกินมันอย่างไร ในกรณีที่เรา ได้มาจากต้นแบบนี้ มะม่วงหิมพานต์เกิดได้เยอะแยะ ภาคไหนก็เกิดได้นะครับ ส่วนมากมะม่วง เมล็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วมะม่วงหิมพานต์นะมันจะมาจากสายพันธุ์ประเทศอินเดีย ที่คนไทยเรา มันมายังไงก็ไม่รู้นะที่คนไทยเอาปลูก สงสัยมีคนอินเดียมาอยู่ในประเทศไทยแล้วเอาเมล็ดมาปลูกได้แน่ แต่ที่แน่ๆครับ เราจะ เอาไปเผาดูหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันได้เมล็ดที่มัน ใช้ประโยชน์ได้ คือกินนั่นเอง อันนี้คือเมล็ดที่เก็บมาแล้ว ดูนะครับ ก็ยังชื้นอย่าไปดมมากนะกลิ่น กลิ่นแรงนะ แล้วเราจะเอา เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ไปทำการเผา ไปดูกัน ได้เลยครับ เวลาเผา ควันมันจะเยอะหน่อยเพราะว่า ใน เมล็ดมะม่วงหิมพานต์นั้นมันจะมีน้ำมัน เราก็ปล่อยให้มันเผาไปเรื่อยๆนะครับจนถึงได้เวลาสักพักแล้วเราค่อยดูว่า ข้างในมันสุกหรือยังหลังจากนั้นเราค่อยมาทำการกระเทาะ เพื่อเอาเนื้อเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ที่อยู่ด้านในจริงๆ อันนั้นคือใช้ได้ตอนนี้ดูวิธีการเผาไปก่อน สังเกตดูนะครับน้ำมันของเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นั้นจะเยอะ สังเกตจากตรงไหนคือควันนั่นเอง ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราไม่มีโรงโรงคั่ว เวลาเราไป เข้าไปในป่าหรือว่าเก็บได้นะครับเก็บเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ได้เราก็สามารถเอามาเผาเพื่อนำมากิน ให้เกิดประโยชน์กับร่างกายเราได้ พอเผาไปได้สักระยะเราดูว่ามันไม่ไหม้จนเกินไปนะครับเราก็นำออกจากไฟได้ หลังจากนั้นทิ้งให้เย็น ให้เย็นจริงๆนะครับอย่าเพิ่งไปรีบเพราะว่าถ้าเผื่อเราไปทุบระหว่างที่มันร้อนๆอยู่นั้น มันจะทำให้มือเราพอง มือพองแล้วก็ทำให้เมล็ดข้างในนั้นไม่สวย อันนี้ก็น่าจะได้บางเมล็ดแล้ว พอสุกแล้ว เราก็มาทำการกระเทาะ นี่คือค้อนกระเทาะ ค่อยๆเคาะนะครับ ก่อนที่จะมาทำการกระเทาะแล้วปอกเปลือกนั้น เราต้องให้ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์เย็นก่อน ปั๊บมันก็จะมีได้อย่างนี้นะครับอันนี้คือส่วนที่ผมกระเทาะออกมาแล้ว กระเทาะออกมาแล้วอันนี้สามารถทานได้เลยอร่อยครับอร่อย การันตี กระเทาะมาก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมครับนี่อันนี้ก็สามารถ กินได้เลยเราเลิกใช้ไฟแล้วก็ดับนะครับ เพราะว่าระหว่าง ที่ เราทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะมีเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อาจจะมีน้ำมัน จะเป็นเชื้อปะทุให้เกิดไฟไหม้ป่าได้ ช่วยกันนะครับช่วยกัน คิดอยากจะทำเราก็ต้องรู้จักวิธี เรียกว่าวิธีรักษาธรรมชาติ อย่าให้มันมีปัญหากับสังคมและชุมชนที่อยู่ใกล้ๆเคียง สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ โชคดีครับ